สวัสดีพี่น้องป้องปายไทยอีสานครับ ฝนตกอีกแล้ว ตามทงไฮ่ทงนาตามปกติครับ ว่าสิมาเบิงหน้า ว่าสิมาเบิงต้นพร้าว บังเอิญฝนตกครับ <laughs> ตกครักตกแน่ ไปไหนก็ไม่ได้ อยู่ที่เดิมก็ไม่ได้ บรรยากาศทงไฮ่ทงนาพี่น้องครับ เอ้ยอ่อนซ่อน บรรยากาศเคลิ้มฟ้าครึ้มฝนเขียวชอุ่มพุ่มสวัย ทั้งใบไม้และใบเขา ยอดพร้าว สวยงามพระรามแปดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศที่หลายผู้หลายคนสรรหาอยากนอนเว้น อยากให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ ตามทงไฮ่ทงนา กับฝนตกปล่อยๆนี่หายากยาก ตกทั้งวันมื้อนี่ เออ คักหลาย ป่ามันเพิ่นก็งาม ต้นเขาก็เขียวชอุ่มพุ่มสวัยครับ บรรยากาศบนฟ้าก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน หาที่ใดจะเปรียบปานได้พี่น้องเอ้ยเป็นอย่างสั้นครับ ข้าวในนาปลาในน้ำ สินทรัพย์อยู่บนดิน ว่าไงว่าสรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ที่เพิ่นสร้างมาให้รู้สึกว่า มันอุดมสมบูรณ์กันเหลือเกินครับยามฝนยามฟ้านี่ เป็นตาอ่อนซ่อนหลาย ฝนตกครับพี่น้องครับ ไปไสบ่ได้ติดฝนนี่ อยู่กลางทงไฮ่ทงนาเอ้ยบรรยากาศดีให้ บรรยากาศเป็นตะนอนเวนพี่น้องเอ้ย <laughs> สะอ่อนซ่อนหลาย นี่แล้วเพิ่นว่าไผว่าเมืองอีสานแล้งอยากจูงแขนมันไปเบิ่งพี่น้องครับ หุ่นกกไม้ยังสวยรวยกกกล้วยยังสวยลายมันสิแล้งมันบ่จังใด เบิ่งเอาโลดครับ สายลมก็พัดปลิวสวัยใบข้าว คิวไผ่ก็เอ็นโอนโอนเอ็น ฝนฟ้ากำลังท่วมท้น น้ำในนาก็เต็มนาเต็มหนอง คุณนะเบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย อยากให้เบิ่งบรรยากาศที่สบายสบายครับอย่าไปซีเรียสอะไร มากมายครับเนาะ เป็นอย่างสั้นครับ อู้นเหลียวเบิ่งไกลๆก็จะเป็นงามลาย เหลียวเบิ่งไกลๆก็จะเป็นงามลายว่าสั่นไป คุณ มืดตึ๊บมือนี่พี่น้องครับ บ่ได้เว้าหลายใหญ่ห่างครับ <laughs> อยากให้เบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนากลางทุ่งนานี่นี่บ่ได้อยู่ขอบทุ่งนา กลางทุ่งนา อันนี้เขายอดครับ เอาสำหรับคลิปนี้ขอบบุญขอบคุณหลายครับที่เขามาเบิ่งมาแง่งครับ มาถ่ายเบิ่งบรรยากาศที่ บรรยากาศดีว่าได้ไป บรรยากาศฝนตกปล่อยๆคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ